Mercedes-Benz E สามสองศูนย์ ซี ดี ไอ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง โฉมหน้าธนูแล้วนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันหก นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล หก สูบนะครับ สภาพของตัวรถตอนนี้นะครับ ก็มีการปรับสภาพแบบพรีเมียมมาทุกจุดนะครับ รวมถึงการ service นะครับที่พร้อมแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มีหลายท่าน ถามถามคันนี้อยู่ โทรติดต่อในคันนี้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมส่งมอบแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ยินดีนะครับ ในส่วนของคันนี้ของความพิเศษของคันนี้นะครับสำหรับ ดับเบิลยู สองหนึ่ง คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ สามพัน ซีซี เทอร์โบนะครับดีเซลนะครับ เกียร์ เจ็ด สปีดแล้วนะครับ รุ่นเอวังกาดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ คันนี้มีจุดที่โดดเด่นกว่าคันอื่น หลายจุดเยอะมากนะครับ รวมถึงออปชั่นนะครับที่มากกว่า ของคันนี้เลยนะครับ ที่มากกว่าคันอื่นนะครับ รวมถึงนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่นะครับหลายท่านอยากได้เครื่องยนต์หกสูบแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลอยู่ในคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับในส่วนของรายละเอียดรอบคันก่อนนะครับสำหรับคันนี้ ด้านหน้านะครับในส่วนของ ไฟหน้านะครับ รวมถึงไฟตัดหมอกบริเวณด้านล่างนะครับ กระจังหน้าด้านหน้า ทุกจุดเรามีการปรับสภาพนะครับ หรือในการทำสปามาทั้งหมดแล้วนะครับ รวมถึงงานสีนะครับ คันนี้ เป็นสีดำ Obsidian Black นะครับ ความเงานะครับ ในทุกจุดเลยนะครับ การปรับสภาพของนะครับบริเวณล้อนะครับ อันนี้เราทำสีแบบพรีเมียมแล้วนะครับ รวมถึงเปลี่ยนฝากลางนะครับ ทั้งหมดแล้ว เช็คระบบทุกละช่วงล่างทุกจุดแล้วนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับ บ่งบอกรุ่นนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ เอวังกาดนะครับ บริเวณคิ้วของบังโคลนล้อด้านซ้ายนะครับ ก็ จะเป็นจุดแจ้งอีกจุดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ด้านข้างรอบคันนะครับ คิ้วต่างๆนะครับ บริเวณขอบประตูนะครับ จะเป็นลักษณะออกสีชานะครับ สีชาดำ ก็เป็นดูแล้วก็เป็น black look อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ได้ความหรูหรา ล้อและยางเป็นขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วเท่ากันนะครับ ก็เป็นลายนะครับห้าก้านคู่ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว เป็นลายคู่ตัวของรุ่นเอวังกาดเลยนะครับ บริเวณด้านท้ายนะครับ ในส่วนของคันนี้บริเวณกันชนท้ายมี parking sensor ทั้ง สี่ จุด ด้านท้าย นะครับ บริเวณฝากระโปรงท้ายก็จะมี บ่งบอกรุ่นว่าเป็น E สามสองศูนย์ นะครับ บริเวณด้านนี้ก็จะเป็น ซี ดี ไอ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ จุดต่างๆนะครับ มีการปรับสภาพมาแล้วทั้งหมดไฟท้ายนี่เหมือนใหม่เลย มีมีสปอยเลอร์ ducktail บริเวณด้านท้ายนะครับ อันนี้เป็นออปชั่นเพิ่มของรุ่นนี้นะครับ ที่มีมาจากโรงงานเลย บริเวณนะครับด้านขวาสวยงาม เช่นเดียวกันสำหรับคันนี้ โดยรวมรอบคันนะครับสภาพของตัวสีนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ เก้าสิบ คะแนนเลยสำหรับคันนี้ริ้วรอยของตัวสีค่อนข้างน้อยมาก จุดโดดเด่นของคันนี้อีกหนึ่งจุดเลยบริเวณหลังคาด้านบนนะครับเป็นหลังคาสลูปแล้ว จุดของนะครับบริเวณภายในเดี๋ยวพาชมต่อแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ภายในของคันนี้เป็นลักษณะเบาะหนังสีดำ มีการปรับสภาพใหม่ทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลายไม้ นะครับแดชบอร์ดส่วนของเบาะ คันนี้เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ถือว่าค่อนข้างดีมาก ลายไม้ด้านใน ของคันนี้นะครับเป็น bird eye นะครับแต่ สีของลายไม้คันนี้จะแปลกกว่าคันอื่นก็เป็นออปชันที่ config มาแบบพิเศษเหมือนกันนะครับซึ่งรุ่นนี้ปกติถ้าเป็นรุ่นเอวังกาศลายไม้จะมีสีเข้มมากกว่านี้ พวงมาลัย เป็นหนังสลับลายไม้แล้วนะครับรวมถึงบริเวณหน้าจอหรือหน้าปัดเนี่ยเป็นลักษณะเรือนไมล์สีขาวแล้ว เดี๋ยวพาชมในส่วนของเลขไมล์ของคันนี้ด้วยครับ เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่นะครับหนึ่งแสน อ่าหนึ่งแสนนะครับสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลเมตร ภายในถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างใหม่มากหลังจากทำการปรับสภาพออกมาแล้วนะครับซึ่งเดิมคันนี้มีคะแนนค่อนข้างดีอยู่แล้วสำหรับรถคันนี้ ได้การทำสปาแบบพรีเมียมนะครับ ปรับจุดสมดุลในทุกจุดใหม่ เบาะนะครับก็เป็นหนังแท้เดิมโรงงานทุกจุดเลยเบาะหลังเนี่ยถือว่าเหมือนใหม่เลย จุดต่างๆนะครับสภาพของเบาะ เหมือนรถใหม่เลยนะครับแล้วก็เป็นลักษณะมีแอร์เสานะครับแอร์แยกโซนบริเวณด้านหลังด้วย ความสมบูรณ์ของตัวรถคันนี้ก็ ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับหลังจากที่ทำการ recheck ใหม่ทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ อาจจะดูแปลกตานะครับสำหรับหลายท่านที่อาจจะยังไม่เคยเห็นใน ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ที่เป็นเครื่องยนต์ ดีเซล วี หก นะครับในห้องเครื่องยนต์แบบนี้ รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์นะครับมีการ recheck นะครับมีการเปลี่ยนในอะไหล่หลายจุดเลยสำหรับคันนี้ วี หก สามพัน ซีซี เทอร์โบนะครับสองร้อยสิบเก้า แรงม้า มาพร้อมกับแรงบิดมหาศาลนะครับก็เป็นการทำงานของระบบเครื่องยนต์ที่แรงบิดมาในรอบต่ำและได้เกียร์เจ็ด speed ในระยะทางยาวนะครับ ในระยะทางยาวที่ผมได้ขับมานะครับในในสิ่งที่ได้ทดลองขับแล้วนะครับคันนี้ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรเนี่ยใช้รอบไม่เกิน สองพัน รอบเลยนะครับอยู่ประมาณ สองพัน รอบในเกียร์เจ็ด speed นะครับอัตราการเร่งถือว่าดีมากนะครับ หลายท่านถามว่าเครื่องยนต์ตัวนี้กินน้ำมันมากไหมนะครับ ในการนะครับที่ได้นะครับลองขับหรือลอง test เองแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ ใช้ความเร็วอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรสำหรับการบริโภคน้ำมันของเครื่องดีเซลในคันนี้นะครับและที่อยู่ในบล็อกนี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่นะครับมีแรงบิดและมีแรงม้าที่ค่อนข้างสูงรวมถึงการบริโภคการบริโภคน้ำมันที่ถือว่าทำได้ประหยัดอยู่มากนะครับ เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับที่อยู่ใน body นะครับ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง ที่เป็น S Class S สามห้าศูนย์ ซี ดี ไอ เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับอะไหล่มีเช่นเดียวกันนะครับความแรงที่มากกว่าที่เป็นรุ่น อี สองสองศูนย์ ซี ดี ไอ และได้ออปชั่นของตัวรถที่มากกว่านะครับสำหรับคันนี้ ก็อยู่ในนะครับ สภาพที่เหมาะสม รวมถึง ออปชั่นของตัวรถที่มากกว่านะครับวันนี้ก็จะเป็นเสนอราคาขายเลยสำหรับหลายท่านได้ถามคันนี้เข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มีการแจ้งราคานะครับราคา Hot Price ของคันนี้นะครับมีการรับประกันหกเดือนจาก Mercedes Perfect นะครับเคลมฟรี นะครับทุกจุดเลยในระยะการรับประกันราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรับประกันหกเดือนนะครับ มีอีกหนึ่งราคานะครับสำหรับหลายท่านที่ต้องการการการันตีที่มากกว่าก็คือหนึ่งปีหรือสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับครอบคลุมในทุกจุดเช่นเดียวกันแต่อายุการรับประกันจะมากกว่านะครับอีกหนึ่งราคาเลยที่ลูกค้าอยากได้นะครับหลายท่านถามว่าคันนี้มีรับประกันหนึ่งปีไหมมีเช่นเดียวกันนะครับแต่ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรับประกันหนึ่งปีไม่จำกัดระยะทางนะครับเคลมฟรีนะครับโอนฟรีสไลด์ฟรีส่งทั่วไทยนะครับรวมถึง หากหลายท่านอยู่ในนะครับ เขตต่างจังหวัดหรือไม่ได้อยู่ในพื้นที่กรุงเทพ ในการเคลมนะครับหรือในการ service หลังจากที่รับรถไปแล้วอยู่ในระยะการรับประกันเนี่ยทั่วประเทศเรามี contact อู่ทั่วทั่วประเทศ ไม่ต้องนำรถมาที่ Mercedes Perfect นะครับสามารถ contact กับจังหวัดที่ท่านอยู่ได้เลยนะครับพร้อมที่จะดูแลนะครับรวมถึง ค่าใช้จ่ายในส่วนของที่มีนะครับในการรับประกันอยู่ในทุกจุดเนี่ย เคลมฟรีศูนย์บาทเลยนะครับใน สอง ราคา หก เดือนและ หนึ่ง ปีสำหรับท่านใดที่สนใจใน E สามสองศูนย์ cdi W สองหนึ่งหนึ่ง ปี สองพันหก นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล วี หก คันนี้นะครับไม่ควรพลาดเลย ออปชั่นดีๆ แบบนี้นะครับหาไม่ได้ง่าย ติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง Mercedes Perfect We are Family.